เป็นไงมั่งโยม
พระอาจารย์คะตรงที่บอกว่าแตะ แล้วรู้ ลักษณะอย่างเนี้ยค่ะคือ มันมาจากการที่เราฝึกสมาธิแบบที่พระอาจารย์นำนั่งสมาธิก่อนทุกวันคือตัวเองน่าจะทำอย่างนั้นเสร็จระหว่างวันก็พยายามจะแตะแต่พอแตะ แล้ว มันไม่ได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็บางทีเราแตะเสร็จปุ๊บแล้วพอเจอสภาวะ เรารู้เสร็จปุ๊บ มันเกิดแต่มันมันไปเลยมันไม่ดับอ่ะคืออย่างนี้เราจะต้องฝึกหรือว่าต้องทำยังไงให้มันที่พระอาจารย์บอกว่าจะต้องมีแตะตลอดเวลาแล้วก็ให้เห็น
อืม
เกิดดับเกิดดับ แต่บางทีเราอาจจะไม่เพราะเราทำหรือว่าเรานั่งสมาธิไม่พอหรืออะไรไม่พอทำให้เราเห็นแต่เกิดแล้วก็หลงหลงไปเลยอะค่ะ
ไม่ สมาธิไม่ต้องนั่ง เอาใส่ความตั้งมั่น
ค่ะ ตั้งมั่นที่ที่
ใช่ ไม่ได้เอากายตั้งมั่น นะ
เอาจิตตั้งมั่น
เราเอารู้ตั้งมั่นรู้ที่ตั้งมั่น
เอารู้ตั้งมั่น
และเป็นการตั้งมั่นแบบเบาๆ เพื่อจะเอาท่ารู้เนี่ยเรียนรู้ทุกอย่างที่ไม่เกิดขึ้นในกายใจของเรา ท่านโยม
แต่
เพราะเพราะขณะที่มีสมาธิตั้งมั่นเนี่ย มันเป็นสมาธิอยู่แล้ว
อ่ะ
เหมือนเรานั่งดูโทรทัศน์ ขับรถ ก็มีสมาธิอยู่แล้วแต่นั่น มันตั้งมั่นอยู่กับถนนตั้งมั่นอยู่การขับรถแต่เรารู้เนี่ยมันตั้งมั่น
อืม
อยู่ที่กาย อยู่ที่ใจเพื่อเห็นว่า ใจมันขับเคลื่อน
สมมติอย่างตอนเราขับรถเราก็ขับตามกฎจราจรแต่เราก็ให้รู้
ใช่นั่นก็คือเราขับตามกฎเรารู้กฎแล้วแต่เนี่ยเราต้องการดูใจมันขับเคลื่อน
รู้รู้บางๆค่ะ ใจมัน
แคบแคบสั้นๆก็คือในวงของกายเวทนาจิตธรรมแค่นั้น
กาย
ไม่ต้องรู้เยอะ
กายเวทนาจิตธรรม
เราขับรถเรารู้กฎจราจรใช่ไหมล่ะอันนี้กฎของมันมีแค่สี่ตัว
ใช่ค่ะ
กายเวทนาจิตธรรมแล้วก็วงแคบๆเย็นร้อนอ่อนแข็งในกาย
กายเวทนาจิต
เวทนาก็มีแค่สามอาการสุขทุกข์เฉย
อืม
จิตก็มีแค่สามอาการเศร้าหมองผ่องแผ้วเฉยธรรมก็มีแค่สามสภาวะ
อ๋อ
กุศลอกุศลแล้วก็อัพยากตาสามตัวเท่านั้นนะ แต่เริ่มต้นที่กายก่อน เย็นร้อนอ่อนแข็งก่อนแตะไว้ที่กาย ขณะที่แตะกายไปเนี่ยมันจะมีตัวของเวทนาซ้อนขึ้นมานั่นเลยเห็นว่าทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเกิดอาการของกายเวทนาจะซ้อนขึ้นมาพอใจ ไม่พอใจสุขทุกข์ และหากเราแตะอยู่เนี่ยเราเห็นว่าการทำงานมันจะสืบเนื่องกันมันจะโยงขึ้นมา จากสุขทุกข์แล้วมันจะโยนเข้าความเศร้าหมองผ่องแผ้วในขณะที่แตะกายอยู่ จะโยนเข้าสมองผ่องแผ้วขณะที่แตะกายอยู่และจะโยนเข้าสภาวะธรรมใจที่เป็นกุศลขณะที่แตะกายอยู่ นั้นการแตะกายมันสามารถเรียนรู้ทั้งเวทนาจิตธรรมพร้อมกันเลย ในขณะที่แตะกาย มันจะผุดขึ้นมาเป็น step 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 เราจะรู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นโดยความเป็นปัจจัยาการ สืบเนื่องซึ่งกันและกัน แล้วก็ดับไปพร้อมกับรูป เมื่อมี สภาวะอื่นมากระทบใหม่ ก็รู้สึกที่ใจใหม่ เช่นเปลี่ยนสภาวะเป็นเป็น เกิดความสบายกระทบที่กายสุขเวทนาทางใจเกิดขึ้นผ่องแผ้ว ขึ้นในใจ กุศลเกิดขึ้น พอสิ่งที่กระทบตัวใหม่ขึ้นมาอกุศลเกิดขึ้นที่กาย เหตุทำให้อกุศลก็คือทุกข์เศร้าหมองอกุศล หรือไม่มีอะไรกระทบไม่เกิดสภาวะกลางๆไม่มีสุขไม่ทุกข์ ไม่เศร้าหมองไม่ผ่องแผ้วไม่มีกุศลเรียกอพยากตาธรรม มันทำงานส่งต่อก็เป็นระลอกระลอกขึ้นมาเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเล คลื่นทะเลที่กระทบฝั่งบางทีก็คลื่นสูงใช่ไหมบางทีก็คลื่นเตี้ย กระทบฝั่งแล้วก็ดับ ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามจากกาย ฝ่ายกุศลเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปโดยธรรมจบ เหมือนเราดูหนังจบม้วนน่ะ หนังบู๊จบม้วน หนังรักจบม้วน หนังตลกจบม้วน มันแสดงอยู่เนี่ยตลกเศร้าทุกข์ สภาพของใจเป็นอย่างเงี้ยมันแสดงทำให้ดู เพราะเราต้องการรู้เนี่ย รู้การแสดงของใจที่มันแสดงแต่ละขณะขณะนั้นๆเมื่อรู้จบแล้วต่อไปมันแสดงอีกแล้วก็หนังมาแล้วหนังทุกข์มาแล้ว หนังสุขมาแล้ว หนังตลกมาแล้ว
อาจารย์ค่ะแต่พอบางทีเนี่ยพอสมมุติกายอยู่ในครอบครัวเนี่ยพอมันมีแล้วก็อยู่ในใจพอมีเหตุการณ์หรือภาษามากระทบเสร็จปุ๊บมันก็มันก็เริ่มเนี่ยเราเพิ่มรู้แล้วใช่ไหมว่ามีวัฒนาทุกกายไอ้ทุกใจแล้ว
อืม
และเสร็จแล้วเรา มันมันเขาเรียกอะไรมันเราไปปรุงแต่งเขาเรียกมันคิดไปเลยอะค่ะคิดทำให้เรา
อืม
มันก็เรา เราก็โดดไปเล่นเองอีกเลย ไอ้อย่างเงี้ยเราจะ
นั่นแหละนั่นแหละคือการแสดง เพราะเราเข้าไปอินถ้าเราแตะรู้เฉยๆน่ะเห็นว่าไอ้ที่ออกไปไม่ใช่เรามันกระโดดไปโดยสภาวะ เขากระโดดไปโดยสภาวะคือการทำงานของใจ นั่นเขาแสดงนะแต่ว่า
แล้วเราไปแสดงต่อไปเลย
เพราะ รู้น่ะมันไม่ธรรมชาตินั้นต้องเอารู้ธรรมชาติมันยังการแสดงคือส่วนหนึ่ง ดังนั้นการแตะรู้จึงสำคัญ เอารู้ไปแตะเพื่อให้เขาเนี่ยฉลาด เราไม่ได้แตะเพื่อให้เขาจำนะ แตะบ่อยๆแต่บ่อยจะเกิดความคุ้นเคยของธาตุรู้และธาตุรู้จะฉลาดขึ้นธาตุรู้จะไม่เอาเอง มันจะเบื่อหน่ายเอง โดยที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยเพราะรู้นั่นคือธาตุอันหนึ่งที่ เขามีอวิชชา สิ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างรู้นั้นให้เป็นวิชาขึ้น ด้วยการฝึกรู้บ่อยๆการแตะเบาๆเนี่ยจะทำให้เข้าถึงสภาวะ แตะใครๆก็แตะได้ถ้าแตะเป็น แล้วไม่ใช่แตะมั่วไปหมด อะไรก็รับรู้ไปหมดจนรู้ทุกอย่าง อันนั้นมันก็ทำให้ธาตุรู้มีภาระเกินไปสุดท้ายก็กลายเป็นสติที่คอยจ้องจะรู้จ้องจะรู้อันนี้รู้โดยไม่ต้องจ้อง รู้เหมือนไม่รู้แต่รู้ไปเรียนไปค่อยๆใจเย็นรู้เหมือนไม่อยากรู้ ถ้าอยากรู้เมื่อไหร่มันไม่ใช่ธรรมชาติ มันจะไปเผลอไปเพ่งไปเพ่งไปเก่งขึ้นมาที นั่นต้องรู้แบบเบอร์เบอร์ รู้แบบเบอร์เบอร์ รู้เหมือนไม่รู้แต่รู้
เหมือนกับรู้สึกตัวบางๆเบาๆอยู่ข้างหลังข้างข้าง
ต้อง ใช่มันต้องเริ่มฝึกเบาจากกายไปก่อน เพราะการแตะรู้เนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายท่านตรัสรู้ตรงการรู้ตรงนี้นั่นแหละ ในประวัติมานะ ท่านแตะเบาๆ แม้แต่พระอานนท์ที่วันที่ตรัสรู้น่ะท่านพยายามใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาอย่างเต็มที่ มันไม่บรรลุยังไงก็ไม่วางพอบอกเออจะพักก่อนละเดี๋ยวก็ เพียรต่อพอขณะหยุดทำงานปั๊บธาตุรู้อิสระมาเลยออกมาจากสติของท่าน ธาตุรู้มาจากสติของท่านทันทีแล้วเห็นสภาวะนั้นสุดท้ายบรรลุตอนนั้นเอง ตอนที่มีสติกดทับในรู้อยู่เนี่ยกลับไม่วาง พอวางสติปั๊บเนี่ยรู้ยังอยู่ไงรู้ก็เลยหลุดออกมา พอรู้ออกมามันเห็นหมดเลยท่านก็เลยตรัสรู้จุดนั้น นี่เข้าใจยังวะสติมีประโยชน์อยู่ แต่ถ้าใช้สติกดรู้อยู่รู้จะไม่อิสระตอนที่วางสติปั๊บแต่แต่เราไม่ได้วางรู้ วางสติปั๊บทิ้งสติแต่เราไม่ได้ทิ้งรู้รู้ที่มันเกาะอยู่แล้วมันก็เลยเรียนรู้ไปเองธรรมชาติ เบื้องต้นเราใช้สติอยู่แต่ไปแต่ตอนหลังให้รู้ไปเองโดยโดยที่ไม่ต้องใช้สติเข้าไปบังคับไปกดไปเพ่งไปเก่ง ปล่อยธรรมชาติ ดูเหมือนคนขี้เกียจ รู้เหมือนคนขี้เกียจรู้ซื่อๆรู้โง่ๆเป็นการฝึกให้รู้ก็เป็นธรรมชาติแล้วมันจะเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นนั่นแหละ จะทำให้รู้ความจริง แต่แบบ เบาๆ
พระอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดสมมติเออมีเพื่อนก็ชวนคือบอกว่าเราอยู่ทางทำงานเบอร์มาก็อาจจะให้ไปแบบไปอยู่กับวัดอย่างเงี้ยแต่นี่เขาจะมีเวลา ถ้าเผื่อเราไปก็คือว่าเราไปทำแต่เราใช้วิธีของ ที่เราที่พระอาจารย์สอนเป็นแนวได้ไหม
ก็คือถ้าหากเรามีวิธีของเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ได้
ได้ไหมคะ
โลกใบนี้อยู่ได้หมดทุกที่
แต่ก็จะมีเวลาแบบถึงเวลานู้นเราก็ทำตามเข้าไป แต่แต่ใช้แนวที่ที่พระอาจารย์
เราออกจากในกรอบเราก็มาแตะของเราเราสามารถปฏิบัติได้ในทุกที่แม้แต่ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวได้หมดทุกที่บนรถเมล์บนรถแท็กซี่
ค่ะ
ทุกที่แตะได้หมด ลืมตาก็แตะโดยที่ไม่ต้องหลับตาให้คนก็หัวเราะหรอก
ใช่
ลืมตาแตะเบาๆเนี่ยมันสามารถปฏิบัติได้หมดนี่คือว่าปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติเลย สติก็ไม่ต้องทำ เพราะสติมันทำให้เราเครียด สมาธิมันเป็นสมาธิของใจไม่ใช่สมาธิของกาย
สมาธิ
ต่อให้กายตั้งมั่นตัวแข็งเป๊ะแต่ว่าใจไม่ได้ตั้งมั่นไปนู่นไปนี่มันก็ไม่เกิดความประโยชน์เพราะการตรัสรู้ไม่ได้เอากายไปตรัสรู้ แต่เอาใจไปตรัสรู้ใช่ไหม ใจที่ตั้งมั่นใจที่รู้เบาๆเนี่ยสติเบาๆสติมากเกินไปมันรู้ทั่วพร้อมมันจริงแต่ว่า มันไปอยู่ในกรอบ รู้อยู่ในกรอบของสติ นั้นต้องทำลายกำแพงสติออกเสียให้รู้ออกมาโดดเด่นโดยธรรมชาติอย่าเอาสติไปกดทับรู้ไว้ อย่าเอาสติไปกดทับสมาธิไว้อย่าเอาสติไปกดทับปัญญาไว้ เพราะปัญญามันรู้เองโดยที่ไม่ต้องใช้สติ โดยที่ไม่ใช้สมาธิรู้จะรู้เองโดยปัญญามันเป็นปัญญาของรู้มันเป็นสติของรู้ เป็นสมาธิของรู้ จากการฝึกแล้วที่ว่าครูบาอาจารย์บอกสติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติมันเกิดจากธาตุรู้เองไม่ใช่เกิดจากการที่เรากระทำ ทีนี้เข้าใจยังอ่ะถ้าหากเข้าใจแล้วมันจะรู้ว่าสติอัตโนมัติเป็นยังไง สมาธิอัตโนมัติเป็นไงปัญญาอัตโนมัติเป็นไง มันคลี่คลายของมันเองมันรู้แล้วมันละมันเอง หลุดอัตโนมัติด้วย ไม่จะหลุดเพราะเราเป็นผู้ทำให้หลุด นั่นตัวอย่างมันต้องปล่อยไปธรรมชาติเพียงแค่รู้ไปแตะแล้วมันจะรู้เองแล้วหลุดอัตโนมัติ หลุดตัวไหนก็ไม่รู้ด้วยแค่รู้ว่าเออมันอิสระแล้ว แล้วบางทีก็หลุดแล้วก็งงออกมาได้ยังไง มันตกกระไดพลอยโจร เข้าใจมันตกกระไดพลอยโจร ลงจากบันไดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลงอ่ะ หลุดโดยที่ไม่ตั้งใจหลุดขณะที่หลุดไม่ต้องตั้งใจ ตั้งใจใจหลุดมันไม่รู้ ตอนหลุดเอ้ยมันออกมาได้ยังไงแต่รู้มันออกมาแล้ว มันเป็นอย่างนั้นนะโยม แค่รู้โอ้หลุดมันได้ยังไงนะ หลุดจริงนะเนี่ยแล้วหลุดจริงๆด้วยอิสระจริงๆด้วยมันอิสระได้ไงทั้งๆที่ตอนที่พยายามจะให้อิสระมันไม่อิสระ แต่พอปล่อยไปมันปึ๋งออกมาเลย ยังงงๆเหมือนกันตอนหลุดน่ะ แต่เรารู้ได้เออนี่คือของจริงมันหลุดได้จริงโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรขณะที่มันหลุด นี่เหตุผลอาตมาพยายาม ให้ทุกคนเข้าที่จุดนี้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร แล้วหลุดจริง อาตมาสอนแบบนี้มาพักนึงแล้วคนหลุดได้จริงเยอะจากการแตะ หลายคนเลย
สาธุค่ะ